สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ
วัน ใช่แล้ว อันนี้เป็นน้องเดย์อันนี้น้องเมย์นะคะ ลูกค้าขาประจำของบ้านนุ่มสกุชชี่เลย ทีนี้น้องเขามาเลือกสกุชชี่ไว้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน แต่ว่าน้องเขามีทำสกุชชี่เอง เอ้ยไม่ใช่ทำสกุชชี่เองเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
ทำ tag ทำ tag เองเก่งมากเลย นี่
ก็เป็นตำหนิด้วย
อ่ะอ่ะพ่อค่อยๆเข้ามาดู อันนี้ของดูทีละคนเนาะ อันนี้ของน้องเดย์มีสองอันใช่ไหมคะ
ค่ะคือทำแท็ก
ก็คือเป็นสกุชชี่ที่ซื้อจากร้านแม่นี่แหละ ตัวนี้ขอบีบหน่อยนะ slow มากเลยแล้วก็ไปทำ tag แบบนี้ ใส่พวงกุญแจเก่งไหมเก่งเนาะ อันนี้ของน้องเมย์น้องเมย์ทำกี่อันคะ
ค่ะ ของหนูทำสี่อันค่ะ
เออ น่ารักมากเลยนี่ไง เขียนว่าน่ารักอะไรอ่ะ
น่ารักบัน
น่ารักจังบันบัน
เออ อันนี้ อันนี้เรียกว่า bun ใช่ไหมอาบีบโชว์เออ เก่งมากเลยแม่ยังทำไม่เป็นเลยนะเนี่ย ยังไม่เคยดูคลิป แล้วก็นี่อันนี้ก็จากร้านเรานะคะ นี่ก็เป็น tag เดี๋ยวจะไปทำบ้างดีกว่าเนาะ น่ารักมากเลย
อันนี้ก็เป็นปังแผ่นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตำหนิเยอะสโล
อืม <laughs> เอาหน้าออกไปหมดแล้ว
มีแกะหน้าออกเมื่อวาน
<laughs> ก็มาซื้อไปเมื่อวานแล้วก็ไปทำ tag เลยเยี่ยมมากเลยเด็กๆ สมัยนี้เก่งมาก แล้วก็อันนี้มีที่จองไว้นะครับ อันนี้คือจะให้กระเป๋าไปคนละอันเพราะบอกว่าจะเก็บเงินมาซื้อ ก็เอาไว้ในตะกร้าของน้องเขาเลยนะคะ
อันแรก
ของน้องเดย์มีอะไรบ้างที่จองไว้
เป็นกล่องของขวัญค่ะ นุ่มและสโลว์ด้วย
อืมฮัลโหล
ไม่มีตำหนิเลย
อืม
ของหนู
อันดับที่สองเป็นซาลาเปาค่ะ
เออ อ่า เดี๋ยวไปทีละคน
อันดับที่สามเป็นขวดนมค่ะ
อืม ก็จะใส่ใส่กล่องไว้ให้เลยของใครของเขา
สโลว์มากๆอันดับที่สี่ เห็ด
เห็ดสีเขียวเห็ดนี่ slow มากเลยแต่ก็เนื้อบางนะ
อันดับที่ห้าเป็นฮัลโหลคิตตี้ค่ะ
คิตตี้สีชมพูขายดี ตอนนี้หมดแล้วนะสีชมพูที่ร้านนะคะ
สโลว์มากไม่ขึ้นเล่ย
ใช แล้วก็เป็น
อันดับ หกเป็นฮัลโหลคิตตี้ยักษ์
น่ารักมากเลย
นี่อันดับสุดท้ายเป็นปังปอนค่ะ
อืม อันนี้ซื้อชัวร์ใช่ไหมคะเนี่ย นี่ก็เป็นกล่องของน้องเดย์อ่า ต่อไปของน้องเมย์ทางนู้นเลย
อันดับแรกของหนูก็จะเป็นปังเนยสดค่ะ สโล
slow จริง ๆ อันนี้คือเลือกแล้ว
สโลค่ะ
จัดเอาไว้
อันดับที่สองของหนูก็เป็นซาลาเปาเหมือนกันนะคะหน้านี้
อ๋อเดี๋ยวจะจัด
สโลเหมือนกัน สโลค่ะ
slow จริงซาลาเปาเนี่ยขายดีนะ
อันต่อไปก็จะเป็นสกุสกุชชี่สตรอเบอรี่ค่ะ
อืม
อันนี้ก็สโล
นี่สี่สิบบาท
ต่อไปก็จะเป็นหน้าหมีค่ะ มีตำหนิคือหลุมฟองอากาศ
อืมอันนี้ก็มีตำหนิลดให้สิบบาทนะคะ
นี่สโลว์ค่ะ
เออ slow slow
ต่อไปของหนูก็จะเป็นไอติมสองชั้นค่ะ อันนี้ก็สโลว์
อันนี้หมดแล้วอันสุดท้ายของร้านเลย
นุ่มๆสโลว์ด้วย
ขายดี
อืมสโลว์
slow จริง
ต่อไปเป็นขวดนมสีดำค่ะ อันนี้ก็สโลว์
ๆอืม
ต่อไปเป็นเห็ดค่ะ เห็ดสีชมพู
เอาเห็ดไปคนละอันนะ
อันนี้เนื้อบางสโลว์ด้วยนะคะ
อืม อืมเดี๋ยวจะรอดูแท็กนะคะ
ต่อไปก็เป็น Hello Kitty สีฟ้าค่ะ อันเล็ก นี่สโลว์จนไม่อยากขึ้นเลยค่ะ
อืมใช่ แต่ว่าน้องๆต้องไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนมาซื้อนะ <laughs> เพราะว่าราคามันค่อนข้างจะแพงนะพวกสกุชชี่แต่ว่าเล่นแล้วก็ฟินนะคะของหนูได้กระเป๋าเก็บตังค์แล้วเนาะ
อันนี้ก็สโลว์
อันนี้ก็เป็นกล่องของน้องเมย์นะคะอืมโอเค
อย่า
จ้ะ
นี่ค่ะกระเป๋าเก็บตังค์
ลืมกดติดตามและกด subscribe และคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ
โอ้โห เจ๋งมากเลยขอบคุณน้องๆนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่บอก